ภาพการส่งตัวชาวต่างชาติ 261 คน ผ่านเรือข้ามฟากเข้ามายังฝั่งของประเทศไทย มีทหารจากหน่วยเฉพาะกิจราชมนูรอรับ จากนั้นนำตัวขึ้นรถบรรทุก 8 คัน มุ่งหน้าไปยังที่ว่าการอำเภอพบพระค่ะ เพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดกรองตามกระบวนการ NRM โดยชาวต่างชาติทั้งหมดอ้างว่าถูกขบวนการคอลเซ็นเตอร์หลอกไปทำงานในประเทศเมียนมา และได้รับการช่วยเหลือจากทหารกะเหรี่ยง DKBA จากพื้นที่ในฝั่งเมียนมา ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านห้วยน้ำนัก และบ้านช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตาก นายกนวีสืบแสง สสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมระบุค่ะว่าได้รับการประสานมาจากกองกำลัง DKBA ในการส่งตัวทำให้เห็นว่าการช่วยเหลือผู้เสียหายจากขบวนการค้ามนุษย์เป็นรูปธรรมมากขึ้น แต่มองว่ายังมีอีกหลายพื้นที่ที่รอการช่วยเหลือ และแนะนำว่าภาครัฐไม่ควรประสานงานในรูปแบบรัฐต่อรัฐเพียงอย่างเดียว แต่ควรจะปรับเปลี่ยนรูปแบบการพูดคุยไปยังกองกำลังติดอาวุธที่มีอิทธิพลในพื้นที่ด้วย
เริ่มมีความจริงใจให้เราเห็นนะครับก็ต้องลองดูต่อไปว่ามันจะทำยังไงต่อไป เพราะว่ามันเป็นแค่ที่ตรงนี้เท่านั้นเองที่เราพูดถึงนะฮะมันจะมีหลายที่มากๆเลย ลงไปที่พญาตองซูตอนนี้ที่เรายังเห็นว่ายังมีการขยายตัวของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์แล้วก็มีขบวนการค้ามนุษย์พ่วงไปด้วย เพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไร เราจะคุยกับใคร ตอนนี้เราไม่สามารถหรอกครับที่จะคุยต่อรัฐต่อรัฐได้อย่างเดียว อันนี้เป็นการที่ทำให้เห็นชัดเจนนะครับว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงการพูดคุยการเจรจาด้วย
ด้านพันเอกณัฐกรเรือนติ๊บผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจราชมนูครับบอกว่ามาตรการตัดไฟและตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตนั้นสร้างผลกระทบโดยตรงต่อขบวนการคอลเซ็นเตอร์นะครับและอาจจะกระทบกับประชาชนในฝั่งไทยบางส่วนจึงอยากให้ประชาชนเข้าใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ครับซึ่งการส่งตัวผู้เสียหายในขบวนการค้ามนุษย์ก็เป็นผลจากมาตรการกดดันของไทยนะครับแล้วก็เชื่อว่ายังมีคนรอความช่วยเหลืออีกมากครับ
มาตรการของรัฐบาลที่ได้ดำเนินการเนี่ยว่ามันมีส่งผลกระทบต่อกลุ่มขบวนการนี้โดยตรง นะครับทำให้บริษัทขนาดเล็กเขาก็ย้ายพื้นที่ไป แล้วก็ขนาดใหญ่ก็ลดระดับปฏิบัติการลงพอเขาลดระดับปฏิบัติการเนี่ยพนักงานส่วนหนึ่งก็ต้องถูกปล่อยตัว ครับแต่ว่าถ้าเราคงมาตรการอย่างนี้ไปเนี่ยผมก็เชื่อว่าน่าจะสำเร็จ
คาดว่าเหยื่อน่าจะมีเยอะไหมครับ
ก็น่าจะมีเยอะอยู่
เยอะอยู่
ครับ
ยอดคร่าวๆประมาณสักเท่าไหร่ครับตอนนี้ที่เรามีข้อมูลอยู่ครับ
ถ้าเป็นชาติอื่นเนี่ยประมาณสัก 5,000 แล้วก็ถ้าเป็นคนสัญชาติจีนก็ประมาณ 10,000
ผู้เสียหายในขบวนการค้ามนุษย์ที่ถูกส่งตัววันนี้มีหลายสัญชาตินะคะ ทั้งฟิลิปปินส์ เคนยา แทนซาเนีย บราซิล เอธิโอเปีย ปากีสถาน บังคลาเทศ และเนปาล รวมแล้ว 261 คน ซึ่งตามที่มีรายงานไม่มีคนไทยนะคะ และคาดว่ายังมีผู้เสียหายที่รอความช่วยเหลืออีกไม่ต่ำกว่า 1,000 คน